รวมทั้งส่งเสริมให้เยาวชนและผู้นำกลุ่มต่างๆ ได้เรียนรู้หลักการมีส่วนแผนงานส่งเสริมการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และการดำรงไว้ซึ่งสถาบันหลักของชาติในพื้นที่เป็นลำดับต่อไป
ธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข และการธำรงไว้ซึ่งสถาบันหลักของชาติในระดับพื้นที่ ซึ่งกำหนดให้มีการนำกลุ่มเยาวชนและผู้นำกลุ่มต่างๆซึ่งเป็นแกนนำในพื้นที่และผู้นำกลุ่มต่างๆได้เรียนรู้หลักการมีส่วนร่วม ในระบอบประชาธิปไตย การอบรมวันนี้ ก็อยากจะเรียนให้ทุกท่านได้รับทราบว่าเป็นนโยบายของรัฐบาล ในการที่จะขับเคลื่อนการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2475 ความขัดแย้ง กันในทางความคิดและความนิยมทางการเมืองคมของประเทศไทยได้ ท่านจะเห็นได้ว่าต้นทุนทางสังคมและวัฒนธรรมที่สำคัญ ที่ทำให้สังคมไทยสามารถธำรงรักษาไว้ซึ่งความเป็นชาติ ไว้อย่างเด่น ชัดคือสถาบันชาติ ศาสนาและก็สถาบันพระมหากษัตริย์ พระหม่อม พร้อมทั้งอัญเชิญไปปฏิบัติให้เป็นรูปธรรม เพื่อที่จะให้ประชาชนในชาติที่ได้ตั้งเป้าหมายไว้ที่จะทำให้สำเร็จนะครับ ส่วนแนวทางการดำเนินงานตามแผนและการส่งเสริมการปกครองระบบ ร่วมกันของประชาชนในชาติให้เกิดความสมัครสมานสามัคคีความมั่นคง แห่งรัฐ ก็คือ ทุกหน่วยงานทั้งภาครัฐภาคเอกชนองค์กรมูลนิธิ การจัดตั้งศูนย์เรียนรู้นะครับพระราชกรณียกิจและขยายผลพระราชดำริใน ผู้บริหารและสมาชิกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตลอดจนเยาวชน
บ้านทั้งนั้นเลยอะนะฮะดีฮะดีครับน้องๆทำความรู้จักไว้นะครับผู้ใหญ่บ้าน เวลาเราเกิดอะไรขึ้นเราถึงไปหาผู้ใหญ่บ้านเด็กๆรู้ไหม เกิดปัญหาทางบ้านทะเลาะกัน ไปหาผู้ใหญ่ไหม โอ้เด็กน้อยไม่มีเงินไปหาดิสนีย์เด็ก คิดได้ไงเนี่ยเด็กๆ
โครงการปลูกฝังสำนึกรักสามัคคีและเสริมสร้างความปรองดอง ของประชาธิปไตยด้วยความมั่นคง เกี่ยวข้องกันกับ ทิศทางของการบ้านการเมือง รวมกันว่าใน3หัวข้อเนี่ยนะครับตามตารางที่อันเจ็บปวดนะครับที่พวกเราได้ รับกันมาตั้งแต่ต้น ก่อนที่จะนำเข้าไปสู่ข้อมูลดังกล่าวนี้นะครับก็อยากจะเรียนให้ทุกท่าน เราได้รู้จักกันก่อนกันแล้วกันนะครับ จะได้เกิดเป็นมิ